ฤกษ์มงคลคนเกิดวันพุธกลางคืนตั้งแต่วันที่ 24-30 พฤศจิกายน 2568 จะเป็นวันไหนบ้าง กาไว้ในปฏิทินเลยนะฮะเผื่อคุณจะนำไปใช้เรื่องของการเปิดกิจการใหม่ เปิดร้านใหม่ เปิดสาขาใหม่ เปิดเพจใหม่ ออกรถใหม่ ทำบุญบ้าน หรือการนัดหมายการประชุมสำคัญรวมไปถึงการสอบการแข่งขันอะไรก็ตาม ที่คุณเองสามารถกำหนดวันได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ จะได้เลือกเอาแต่วันดีๆเหล่านี้ไปใช้สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น กาวันนี้ปฏิทินเลยนะฮะวันดีๆสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนในสัปดาห์นี้ ก็มีตั้งแต่วันที่ 26 27 แล้วก็ 28 นะ 3 วันนี้เด่นนะครับ 26 27 28 นะถ้าต้องใช้ฤกษ์มงคลหรือวันดีๆ เลือก 3 วันนี้นะครับ 26 27 28 พฤศจิกายน 2568 ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ